มาถึงในห้องประชุมของเราแล้วนะครับ ขออนุญาตที่ประชุมทุกท่านนะครับ ได้นั่งประจำที่นะครับ
กับผมในนามตัวแทนของคณะบุคลากรและ
กราบขอบพระคุณท่านผู้แทนจากกลุ่มพ่อค้า
อยากจะนำเรียนว่าบุรีรัมย์ของเรา ได้ดำเนินการป้องกัน และก็แก้ไขปัญหาการระบาดโควิด สิบเก้า
ซึ่งเรามีการวางแผนว่าในช่วงตั้งแต่เดือน ตุลานะครับเป็นต้นไปเนี่ยเราจะสามารถดำเนินการในเรื่องของ แบบ New Normal
การให้บริการของผู้ประกอบการ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้สองอย่าง ปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เรากำหนดเลยก็คือว่าเรางดการให้บริการคนที่ไม่ใส่หน้ากาก หมายความว่าห้างร้านร้านอาหารสถานบริการทั้งหมดใครไม่ใส่หน้ากากเข้ามาเนี่ย ถ้าร้านค้าไหนให้บริการเนี่ย เราถือว่าผิดทั้งคนให้บริการและคนมาใช้บริการ สติ๊กเกอร์ติดที่บัตรประชาชนเนี่ย เราจะใช้มาตรการเดียวกันกับเรื่องหน้ากาก หมายถึงว่าถ้าเรามีวัคซีนเพียงพอแล้ว แล้ววัคซีนเนี่ยในพื้นที่เหลือไม่มีคนยอมฉีด ไม่มีคนมาฉีด เราก็จะใช้วิธีการเดียวกันก็คือว่า ต่อไปนี้เนี่ย ประชาชนที่ไม่มีสติ๊กเกอร์ติดที่บัตรประชาชนออกมาใช้บริการ ที่ไหนก็ตามแต่จะมีการตรวจ ถ้าคุณไม่ติดสติ๊กเกอร์ก็ไม่ให้บริการ
วันนี้ก็ ทางจังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้ทำการจัดการฉีดวัคซีนให้กับ พี่น้องประชาชนใน จังหวัดบุรีรัมย์นี้นะครับ แล้วก็เป็นไปตาม กลุ่มเสี่ยงที่เราได้ ให้นโยบายไว้ อย่างนี้พวกอสมเนี่ยก็ควรจะต้องได้รับการฉีดให้มากที่สุดก่อน เพราะว่าเขาจะต้องออกไป ชักชวนนะครับชาวบ้านแล้วก็เข้าไปดูแลสุขภาพของชาวบ้าน ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็พยายามจะไล่ฉีด ให้ครอบคลุมทุกกลุ่มได้ให้มากที่สุด ก็เป็นไปตามกำหนดนะครับ เราก็ จัดการส่งวัคซีนให้แต่ละจังหวัดด้วยความเสมอภาคความเท่าเทียมนะครับ มีสูตรการจัดวัคซีน ให้แต่ละจังหวัดอย่างไรนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือเป็น สูตรที่ เป็นการ หารเฉลี่ยนะครับแล้วก็ จะปรับก็แค่ในเรื่องของปัจจัยเสี่ยง นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องถือว่าเป็นการจัดสรรอย่างยุติธรรม ครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วประเทศเท่าเทียมกัน
แล้วส่วนที่บุรีรัมย์ชูบุรีรัมย์โมเดลในการติดสติ๊กเกอร์ให้กับผู้ที่ฉีดแล้วเนี่ยท่านคิดว่า
ก็ดีนะก็แต่มันก็ใช้ได้ในในเขตบุรีรัมย์ก็ทำให้การเข้าออกบุรีรัมย์ก็สะดวกขึ้นนะครับ
ส่วนจังหวัดอื่นจะมีแนวนโยบาย
ก็ ถ้าติดกันได้ทุกจังหวัดก็มันก็จะทำให้การเดินทาง ไปมาสัญจรไปมาหาสู่ก็จะมีก็จะยุ่งยากน้อยลงนะฮะแต่ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ ผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดแล้วแต่ท่านจะมีนโยบายอย่างไร